ครั้นได้รับราชทานสองกุมารแล้ว ก็เอาเชือกมาผูก พระกรของสองกุมาร เฆี่ยนตีอย่างโหดเหี้ยมทารุณ ต่อพระพักตร์พระเวสสันดร สองมังกรก็ทรง ตันแสงโศกา วิ่งเข้ามาทูลวิงวอน ขอให้พระบิดาโปรดเมตตาช่วยเหลือบ้าง พระเวสสันดรก็บังเกิดความสงสารลูกน้อย ที่ถูกพราหมณ์ทรมาน จึงทรงบันดาลโทสะโกรธกริ้วชูชกอย่างมาก จึงได้ตรัสว่าดูก่อนพราหมณ์ผู้ชั่วร้าย มาตีลูกต่อหน้าพ่อไม่เกรงใจ ทัชจีเอ๋ย เรามาอยู่ป่าเป่าเมื่อไร ทั้งพระขันศิลปัจชัยก็ถือมา ตรัสแล้วพระองค์ก็ไปหยิบพระขันในคันธกุฎีเพื่อจะประหารพราหมณ์ แต่ก็ทรงได้พระสติห้ามปรามพระองค์ไม่ให้พิโรธพราหมณ์ เพราะพระองค์ทรงพิจารณาว่าพระองค์ได้พระราชทานสองกุมารให้เป็นสมบัติ ของชูชกแล้ว พระองค์ไม่มีสิทธิ์ในสองพระกุมาร เมื่อพราหมณ์ชูชกจะตีสองกุมาร ก็เป็นเรื่องของเขา พระองค์ไม่ควรจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวในเรื่องของคนอื่น เมื่อทรงได้พระสติเช่นนี้ จึงทรงระงับความโกรธได้ และทรงมีอุเบกขาญาณ มีพระพักตร์ชื่นบานปิติซาบซ่านในปิติยบุตรทานบารมี ที่พระองค์ได้บำเพ็ญมา ฝ่ายพราหมณ์ชูชก ก็เฆี่ยนตีสองกุมาร เดินทางมาในป่า เพื่อพาไปเป็นทาสรับใช้ ของอนางอมิตดาภรรยาของตน ในเมืองกาลิงกราชต่อไป ญาติโยมทั้งหลายการแสดงพระธรรมเทศนา ในกันกุมารร้อยหนึ่งพระคาถาก็จบลงแล้ว ก่อนจะจบพระธรรมเทศนา อาตมาใครจะบอกอานิสงส์ ของการที่ญาติโยมทั้งหลายได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพ ในกัน กุมาร ครั้งนี้ โบราณอาจารย์ท่านได้เขียนเอาไว้ว่าผู้ใด ได้ฟังหรือบูชากันกุมาร ผู้นั้น ย่อมประสบผลสำเร็จ ในสิ่งที่ปรารถนา ทุกประการก็หมายความว่าคิดอะไรทำอะไรก็ได้สมความปรารถนา และเมื่อจากโลกนี้ไปแล้ว ก็จะได้ไปเกิดในภพภูมิที่ดี และมีโอกาสจะได้เกิดในศาสนาพระอาศีพระอริยเมตไตร ซึ่งมีอยู่อีก ห้าพัน ปีจะถึงศาสนาของพระองค์ เขาว่ากันว่าศาสนาของพระอริยเมตไตรนี้ บุคคลที่ได้ไปเกิด คือจะมีแต่คนดีไม่มีคนร้าย นึกอะไรก็ได้สมความปรารถนา ฉะนั้นญาติโยมได้มาเป็นเจ้าภาพหรือร่วมกันในกันพระกุมาร ก็คงจะปิติยินดีที่ได้ทราบอานิสงส์ ฉะนั้นก็อาตมาก็จะขอจบพระธรรมเทศนา สุดท้ายแห่งการแสดงพระธรรมเทศนา อาตมาก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ และขอให้ท่านทั้งหลาย จงมีอายุวรรณสุขภละ และปฏิภาณสมบัติ จงเป็นผู้ที่นิราชทุกข์ นิราชโรค นิราชโศก นิราชภัย คิดคิดถึงสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบธรรมแล้ว ขอได้รับสิ่งนั้น ทุกท่านทุกคนเทอญ กุมารปัปพังนิติตัง